เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจพืชเศรษฐกิจไทยนะคะ โดยได้โพสต์อัปเดตประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังเรื่อง หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี 2564/65 นะคะ ราคาและปริมาณประกันรายได้ กำหนดราคาและปริมาณประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 64/65 ณ เชื้อแป้ง 25% กิโลกรัมละ 2.50 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 100 ตัน และไม่ซ้ำแปลง การรับสิทธิ์นะคะ เกษตรกรสามารถรับสิทธิ์ได้ในช่วงการเก็บเกี่ยวที่ระบุไว้ในทะเบียนเกษตรกร และแจ้งระยะเวลาเก็บเกี่ยวกับกรมส่งเสริมการเกษตร นับจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า 8 เดือน แต่ไม่เกิน 12 เดือน โดยเกษตรกร 1 ครัวเรือน รับสิทธิ์ได้ไม่เกินครัวเรือนละ 100 ตัน และไม่ซ้ำแปลง ปริมาณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่เก็บเกี่ยวมันสำปะหลังนะคะ 3,388 กิโลกรัมต่อไร่ คูณด้วยจำนวนไร่ตามที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ แต่ไม่เกินครัวเรือนละ 100 ตัน สำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงจะประกาศเดือนละ 1 ครั้ง โดยจ่ายเงินส่วนต่างครั้งแรกในวันที่ 1 ธันวาคม 2564 และจะจ่ายต่อไปทุกวันที่ 1 ของเดือน รวมเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 12 เดือน ท่านสามารถตรวจสอบผลการรับการสนับสนุนตามโครงการรัฐของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามารถตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกร และสมาชิกครัวเรือนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจพืชเศรษฐกิจไทย